อ่ะพี่มิกเพิ่งผ่านวันเกิดมา
ใช่ครับ
อ่ะปีนี้ครบเท่าไหร่กี่ขวบนะครับ
ปีนี้สามสิบสามขวบครับ
อืมเป็นยังไงบ้าง
ดีฮะเรายังรู้สึกว่าเรายังเอ่อยังไม่ถึงสามสิบครับ เรายัง
แก้ว
ยัง สามสิบยังแจ๋วยังแข็งแรงยังแบบว่ายังอยากทำอะไรอีกหลายๆอย่างครับผมอายุเป็นแค่ตัวเลขครับ
ปีนี้เราได้อวยพรตัวเองหรือซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างหรือว่าไง
ปีนี้นะครับปีปีนี้ค่อนข้างที่จะทำหลายอย่างครับ ที่ผ่านมานะฮะมีโอ้โทษครับมีมีละครที่ถ่ายนะครับสองเรื่องมีร้านอาหารที่เราเปิดนะครับ ให้กับตัวเองด้วย แล้วก็เอ่อ ที่เขาใหญ่ก็กำลังทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยอันอันนั้นก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับเราแล้วล่ะครับ
อืมตอนนี้มันมีกี่โปรเจกต์ในหัวธุรกิจ
เอาจริง ๆ ตอนนี้ก็ยังมีอีกเรื่อย ๆ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยครับล่าสุดวันที่วันที่ห้าธันวาคมนี้ ผมก็จะเอาร้านบ้ายอไปเปิดบูธอ้ำอ้ำกับพี่อ้ำด้วย ใช่ครับใช่ครับ ก็ก็เป็น